ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตาก ขับเคลื่อนดำเนินการโครงการ สกัดกั้นยาเสพติดในระบบขนส่งพัสดุภัณฑ์ค่ะ
ที่ห้องประชุมตากสินมหาราชศาลากลางจังหวัดตาก ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตากจัดประชุม ชี้แจงแนวทางขับเคลื่อนตามมาตรการป้องกัน และปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการขนส่งสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ พื้นที่จังหวัดตาก เพื่อให้ทุกสถานประกอบการรับทราบ และถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานร่วมด้วย นายวรานนท์ยิ้มมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ปลัดจังหวัดตาก ผู้แทนสำนักงานปปส.ภาค 6 เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก และตำรวจภูธรจังหวัดตาก ซึ่งการประชุมครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 6 ได้นำเครื่องสแกนสินค้า มาสาธิตการใช้งานในการตรวจพัสดุภัณฑ์ โดยหลักการทำงานของเครื่องสแกนสินค้านี้ จะทำงานเห็นผลแบบเวลาสมจริงเรียลไทม์ เห็นภาพลักษณ์รูปร่างตัวสินค้าภายในกล่องได้อย่างชัดเจน ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นสินค้าจริง หรือสิ่งผิดกฎหมาย หรือยาเสพติด ตามที่สำนักงานปปส.ภาค 6 ได้จัดทำโครงการ สกัดกั้นยาเสพติดในระบบขนส่งพัสดุภัณฑ์โลจิสติก เป็นไปตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีพุทธศักราช 2558 ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 ได้กำหนดประเภทสถานประกอบการที่อยู่ภายใต้ มาตรการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มเติมคือ สถานที่หรือที่เก็บสินค้าหรือพัสดุภัณฑ์ ซึ่งผู้ประกอบการขนส่งใช้ประกอบกิจการขนส่งสินค้า หรือพัสดุภัณฑ์ เป็นสถานประกอบการ มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเช่น การจดบันทึกเลขประจำตัวประชาชนผู้ส่ง หรือผู้ฝาก รายละเอียดผู้รับ หรือผู้รับแทน และเก็บเอกสารดังกล่าวไว้เป็นเวลา 180 วัน นับแต่วันที่ได้จัดทำบันทึก และมาตรการอื่นๆ เช่น เมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่ามียาเสพติดซุกซ่อนในสินค้า หากพบยาเสพติด ต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานภายใน 15 วันเป็นต้น ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานปปส.ภาค 6 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีแผนจะลงพื้นที่สุ่มตรวจ สถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน 49 แห่ง เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ผู้กระทำผิด ใช้ช่องทางการขนส่งสินค้า เป็นช่องทางจำหน่ายยาเสพติด และหากตรวจพบว่าผู้ประกอบการรายใดที่ไม่มีมาตรการที่รัดกุม เพิกเฉย หรือปล่อยปละละเลย ให้มีการส่งยาเสพติดทางพัสดุภัณฑ์ ก็จะมีมาตรการในการเอาผิดต่อไป